ไม่มีประเทศใดนะครับที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคปัจจุบันนะครับได้โดยที่ปราศจากความมั่นคงทางพลังงานอยู่เบื้องหลัง ประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันนะครับณเวลานี้ถ้าหากว่าเราดู GDP แบบ nominal ก็คือ GDP ขนาดเศรษฐกิจโดยรวม จะพบว่าบ้านเรานั้นมีขนาดเศรษฐกิจอยู่ในระดับท็อป 30 และหนึ่งในปัจจัยที่เป็นพื้นฐานมากๆของการพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาก็คือเรื่องของความมั่นคงทางพลังงานนี่แหละครับ Wealth History ใน episode นี้นะครับจะพาไปฟังประวัติศาสตร์พลังงานปิโตรเลียมของบ้านเราครับโดยเฉพาะยิ่งในมิติที่มีความเชื่อมโยงกันกับการสถาปนาความมั่นคงทางพลังงานของโลกนะครับที่โยงใยมาสู่บ้านเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับโดยที่เราจะเริ่มต้นจากปฐมบทกันเลยครับ Wealth History ประวัติศาสตร์ว่าด้วยเรื่องความมั่งคั่งและเบื้องลึกเบื้องหลังในแวดวงเศรษฐกิจการลงทุนให้รู้ลึกรู้รอบเข้าใจไปกว่าที่เคยเข้าใจมาก่อน สวัสดีครับผมวิทย์ สิทธิเวคินและนี่คือ Wealth History สำหรับบ้านเราเองนะครับก็เหมือนประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชียนะครับที่ถูกมหาอำนาจโลกเนี่ยล้อมกรอบจากการขยายอำนาจถ่ายทอดความทันสมัยสู่บ้านเราในช่วงศตวรรษที่ 19 นะครับสำหรับประเทศไทยครับเรารู้จักน้ำมันจากฟอสซิลนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลางครับโดยณเวลานั้นเรานำเข้าเคโรเซนก็คือน้ำมันก๊าซซึ่งก็เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลประเภทหนึ่งนะครับมาใช้แทนน้ำมันมะพร้าวในการจุดเทียนสำหรับบริษัทที่มีการนำเข้าเคโรเซนเข้ามาขายที่บ้านเราก็เป็นบริษัทแองโกลดัชหรือว่าบริษัทสัญชาติอังกฤษกับเนเธอร์แลนด์ที่มีชื่อว่า Royal Dutch Shell นี่แหละครับเข้ามาทำการค้าขายพลังงานและในช่วงนี้เองบ้านเราก็เริ่มต้นเนี่ยครับที่จะมีเครื่องจักรเครื่องยนต์เข้ามาบ้านเราแล้วเรามีรถยนต์รถรางรถเมล์ทำให้เราเริ่มต้นมีความต้องการในการใช้พลังงานแล้วครับในปี 1933 ครับก็คือ 1 ปีหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองบ้านเรา 2475 ตรงกับปีฝรั่ง 1932 กระทรวงกลาโหมครับภายใต้การปกครองของคณะราษฎรตระหนักถึงความสำคัญครับของเชื้อเพลิงไม่ว่าจะเป็นต่อเรื่องของยุทโธปกรณ์หรือเพื่อการพัฒนาประเทศในยุคที่อุตสาหกรรมนั้นเริ่มต้นเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคของเราจึงได้มีการจัดตั้งแผนกเชื้อเพลิงที่ต่อมาถูกยกระดับเป็นกรมเชื้อเพลิงมาจัดการเรื่องของพลังงานให้มีเพียงพอต่อความต้องการของประเทศ หลังจากนั้นครับ6ปีสงครามโลกครั้งที่2ก็ปะทุขึ้นทำให้ทุกอย่างนั้นชะงักงันเมื่อสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2ครับก็คือในปี 2487 หรือ 1945 ประเทศไทยเบื้องต้นเลยในฐานะที่เราเป็นผู้แพ้สงครามเพราะเราเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นไทยต้องยุบกรมเชื้อเพลิงและให้ต่างชาติผู้ชนะสงครามเข้ามาจัดการกับอุตสาหกรรมพลังงานของบ้านเรารวมถึงเรื่องของน้ำมัน แม้ว่าต่อมาครับประเทศไทยจะรับการประกาศสถานภาพว่าเป็นประเทศผู้ชนะสงครามแต่กิจการพลังงานทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าก็ดีโรงกลั่นก็ดีถูกผูกขาดโดยต่างชาติ จนกระทั่งในปี 1957 ครับรัฐบาลเผด็จการทหารจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์พลิกเกมประกาศคณะปฏิวัตินะครับยกเลิกข้อห้ามที่ให้รัฐบาลไทยนั้นมีบทบาทการค้าขายผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม 3 ปีต่อมาปี 1960 ครับหรือว่าปี 2503 ได้มีการตั้งองค์กรเชื้อเพลิงเป็นรัฐวิสาหกิจขึ้นมาและให้กำเนิดปั๊มที่คนไทยยุคเก่าอาจจะรู้จักกันดีปั๊มสามทหารฟังแล้วบางคนบอกว่าเคยเห็นที่ไหนนะครับหนึ่งในปั๊มหลักๆเลยนะครับก็อยู่บริเวณนะครับศาลาหลักเมืองใกล้ๆกับกระทรวงกลาโหมซึ่งก็จะมีปั๊มสามทหาร flagship ตั้งอยู่ ในทศวรรษที่ 60 ครับอุตสาหกรรมโลกเนี่ยเติบโตก้าวกระโดดความต้องการพลังงานโลกก็เติบโตเป็นเงาตามตัวแต่ครับความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับสันนิบาตอาหรับในประเด็นเรื่องของดินแดนปาเลสไตน์นะครับนำไปสู่วิกฤตพลังงานที่กลุ่มผู้ส่งออกน้ำมันหรือว่า OPEC ลดกำลังการผลิตน้ำมันอย่างรุนแรงในปี 1973 หรือปี 2516 ราคาพลังงานโลกครับขยับจาก2ดอลลาร์9เซนต์นะครับต่อบาร์เรลเป็น 8.32 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลคือประมาณ 4 เท่าตัวในกรอบเวลาเพียงไม่ถึง 1 ปีนะครับสิ่งนี้เรียกกันว่า Oil Shock สหรัฐอเมริกาในเวลานั้นเริ่มต้นตระหนักถึงความจำเป็นในการหาแหล่งพลังงานเพิ่มเติมเพื่อลดการพึ่งพิงของพลังงานจากกลุ่มประเทศโอเปก นะครับซึ่งเป็นคู่ขัดแย้งกับอิสราเอลซึ่งเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดของสหรัฐในเวลานั้นสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นพูดคุยถึงการร่วมมือกับประเทศต่างๆที่อาจจะมีแหล่งทรัพยากรธรรมชาติปิโตรเลียมเพื่อความมั่นคงทางพลังงานของประเทศต่างๆและของโลกตัดกลับมาที่ประเทศไทยครับบ้านเราเองก็เจอผลกระทบจากเรื่องของ oil shock กันด้วยจนกระทั่งในปี 1977 ครับยุครัฐบาลหอยธานินทร์ไกรวิเชียรมีการจัดตั้งองค์กรก๊าซธรรมชาติแห่งประเทศไทยถัดมาจากนั้น 1 ปีรัฐบาลของพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบตราพระราชบัญญัติการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยหรือปตท.ถือเป็นการจัดตั้งองค์กรเกี่ยวกับความมั่นคงทางพลังงานปิโตรเลียมเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วย ในปี 1978 หรือ 1 ปีหลังจากนั้นครับโลกเจอแรงกดดันอีกระลอกหนึ่งครับจากการที่อิหร่านนั้นมีการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองกดดันให้พระเจ้าชาปาลวีสละราชบัลลังก์นำไปสู่การสถาปนา สาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่านภายใต้การนำของอายาโตเลาะห์โคไมนีในปี 1979 ครับ ในเวลานั้นครับอิรักประเทศเพื่อนบ้านรุกรานอิหร่านทำให้สถานการณ์พลังงานนั้นเกิดความสั่นคลอนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งช่วงเวลานั้นประเทศไทยเองพยายามที่จะหาแหล่งพลังงานในอ่าวไทยซึ่งความพยายามนั้นดำเนินหน้ามาประมาณ 2-3 ปีแล้วโดยความช่วยเหลือทางวิทยาการกับบริษัทที่มีชื่อว่า UNOCAL ที่มีการเปลี่ยนชื่อในภายหลังว่า Chevron นั่นแหละครับและในปี 1978 หรือ 2521 ไทยพบนะครับว่าในอ่าวไทยบ้านเรานี้มีแหล่งก๊าซธรรมชาติที่สามารถนำเอามาผลิตไฟฟ้าได้แล้วสำหรับหลุมสำรวจที่ไทยสามารถดึงเอาก๊าซธรรมชาติมาใช้ประโยชน์ได้หลุมแรกถูกตั้งชื่อต่อมาว่าเอราวัณก็คือช้างสามเศียรอันเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจนี่แหละครับถึงแม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเราจะยังไม่พร้อมนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างโรงแยกก๊าซธรรมชาติที่จำเป็นต้องมีการใช้เงินลงทุน 7,000 ล้านบาทแต่บ้านเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ลุล่วงครับและในวันที่ 12 กันยายน 2524 หรือว่าปี 1981 ครับไทยสามารถที่จะเปิดท่อส่งก๊าซธรรมชาตินะครับที่ชายฝั่งจังหวัดระยองได้ในที่สุด หลังจากนั้นครับปี 2521 2523 ไทยเองเริ่มต้นสร้างท่อลำเลียงก๊าซในอ่าวไทยเชื่อมระหว่างหลุมเอราวัณกับชายฝั่งจังหวัดระยองที่มีความยาว 425 กิโลเมตรที่สามารถจัดการได้เป็นผลสำเร็จและณเวลานั้นระยะความยาวของท่อก๊าซที่กว่า 400 กิโลเมตรถือเป็นท่อก๊าซในทะเลที่ยาวที่สุดในโลก สำหรับในพิธีเปิดวาล์วส่งก๊าซธรรมชาติที่ถือว่าพลิกโฉมความมั่นคงพลังงานของไทยไปตลอดกาลครับในวันนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์นายกรัฐมนตรีได้กล่าวคำว่านับจากนี้ไปประเทศไทยจะพัฒนาก้าวหน้าและโชติช่วงชัชวาลอันเป็นคำที่เราได้ยินจากวันนั้นสู่วันนี้ครับ ในแง่ของน้ำมันนะครับเมื่อสักครู่พูดถึงก๊าซธรรมชาติน้ำมันเองครับบ้านเรายังคงต้องนำเข้าจวบจนกระทั่งในปี 2524 ครับหรือปี 1981 รัฐบาลครับเดินหน้าในการนำเอากิจการโรงกลั่นบางจากซึ่งแต่เดิมจะมีบริษัทต่างชาติสัญชาติปานามาที่ชื่อว่า Summit Industrial Corporation ดำเนินการอยู่กลับมาอยู่ภายใต้การบริหารของทางการไทยเพื่อแก้ไขปัญหาการส่งมอบน้ำมันไม่ตรงเวลาไม่เพียงพอต่อความต้องการด้วยจากวันนั้นสู่วันนี้ถึงแม้ว่าไทยครับจะยังคงเป็นผู้นำเข้าสุทธิพลังงานหรือว่า Net Energy Importer นะครับแต่การที่บ้านเรามีแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติเป็นของตนเองรวมถึงออกสำรวจแหล่งพลังงานในต่างประเทศการบริหารจัดการ supply และโลจิสติกพลังงานนะครับจากหลากหลายประเทศทำให้บ้านเรามีระดับความมั่นคงทางพลังงานระดับหนึ่งทีเดียวต้องบอกแบบนี้ครับทุกอย่างล้วนแต่มีที่มาที่ไปและนี่คือที่มาของความมั่นคงทางพลังงานของบ้านเราครับ
เออพี่วิทันปั๊มสามทหารไหมคะแล้วน้ำมันสมัยนั้นมันมีหลายประเภทแค่ไหนอะคะ
อายุ 52 นะครับยังไงก็ทันครับที่ได้เคยเห็นปั๊มสามทหารด้วยเพราะบ้านที่อยู่ในเขตพระนครของผมเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากศาลหลักเมืองนะครับเพราะฉะนั้นตอนเด็กๆเวลาที่บ้านขับรถไปก็จะต้องไปเติมที่ปั๊มสามทหารแต่ถามว่าน้ำมันแตกต่างกันไหมนะครับความแตกต่างอาจจะอยู่ที่ชื่อเรียกครับเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีน้ำมันเบนซินเรียกเหมือนกันนะครับแต่น้ำมันดีเซลเขาเรียกว่าน้ำมันโซล่าแต่อย่าถามนะครับว่าทำไมเรียกว่าโซล่าไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นเก่าๆเรียกว่าเอาโซล่าหน่อยก็จะรู้ว่าให้เติมน้ำมันดีเซลครับ